สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า Kawasaki Z800 ปี 2014 ต้องบอกเลยว่าคันนี้ทีเด็ดมากนะ ก็คือเจ้าของเก่าบอกว่าจูนมาแล้วเรียบร้อย คันนี้การันตี 260 บวกนะ เดี๋ยวผมมาพามาชมรอบคันก่อน สวยๆ คันนี้ สภาพแทบไร้ริ้วรอย แรงด้วยคันนี้ทำเป็นเล่นไป มาเดี๋ยวผมพามาไล่ของแต่งเลยดีกว่า นี่เลยฮะเด่นๆ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์โดมิโน ครอบปั๊มบนนะ แต่งสีทองสวยๆ แล้วก็ กันสะบัดพร้อมขาจับ RSV นะ แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์สีทองนะครับ แฮนด์ก็แต่งแล้วก็มีที่บอกเกียร์ด้วยท่านผู้ชม สวยๆ ต่อมาชิวหน้า Z8 นะครับ ไล่น็อตไทเท คันนี้ ไล่ไทเทแทบทั้งคันเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้จะได้ไฟเลี้ยวแต่งด้วยนะ สวยๆ แล้วก็โช้คหน้าอันนี้แปลงมานะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นของตัวไหน แล้วก็บังโคลนหน้าด้วย นะ สวยๆ ล้อทำสีมา ปั๊มได้ของโทกิโกะนะครับ ซ้ายขวาเลย พร้อมสายถักนะ กาดหม้อน้ำ เงางามนะท่านผู้ชม เครื่องใสๆนะครับ ครอบแข้งนะ ขนาดครอบแข้งก็ยังไล่น็อตไทเทนะ อันนี้เป็น ฝาน้ำมันเครื่องแต่งนะ สวยๆ ต่อมา ขาดไปไม่ได้เลยคือท่อ ทรงกระป๋อง คาร์บอน แล้วก็ตรง slip-on ไล่ไทเทมานะท่านผู้ชม ข้างหลังก็ไล่สายถักเหมือนกันนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มหลังเป็นของ ZX10 สวยๆ อันนี้ต้องบอกเลยว่าแรงด้วย แปลงมาด้วยหล่อๆเลยนะ ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะ ซ้ายขวา เป็นเหมือนตาแมว แล้วก็จะได้ quick shifter นะท่านผู้ชม คือกะสับลอยแน่นอนคันนี้ มา ต่อมา นี่เลย กันรอยถังนะครับ คาร์บอน ตรงนี้ตรงฝาถังน้ำมันก็ไล่น็อตทองนะ มาเดี๋ยวผมพามาชมหน้าไมล์กันเลยดีกว่า คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ 27,000 กว่าโลเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อเลยมา เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันต่อเลยครับ ถูกใจสายลั่นแน่นอนนะสำหรับใครที่ชอบทรงกระป๋องลั่นๆ และคันนี้เราจะเปิดราคาอยู่ที่ 139,999 บาท เท่านั้นซื้อสดลดได้อีกและ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,999 บาท ผ่อนเดือนละ 3,825 บาท 60 งวด ดาวน์ถูกผ่อนสบายๆยาวๆกันไปนะ ใครที่อยากเข้ามาชมตัวจริงก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ แล้วก็ใครอยากชมรายละเอียดของแต่ละคันก็ติดตามที่เพจเราได้ เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยใครหาอยู่นะ Z8 แรงๆ อย่างนี้เลยนะ ก็รีบเลยให้ไวรีบจองนะ ใครหารถสภาพนางฟ้าต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ